สวัสดีค่ะ Knowsci by Miss หมูนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้ค่ะ ก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ หรือเราเรียกว่า Oxygen Saturation ค่ะ ก็สำหรับใน อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาให้ความสำคัญค่ะสำหรับในเรื่องของสุขภาพเนาะ ซึ่งก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งนะคะ ที่สามารถบ่งบอกถึงความปกติในร่างกายหรือสุขภาพของเราได้ด้วยนะคะ โดยในปัจจุบันค่ะ ถ้าใครได้มีการใส่อุปกรณ์นะคะ ที่เป็นนาฬิกาเนาะะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะคะ หรือเป็นนาฬิกาที่สำหรับคนรักสุขภาพเนี่ย มันก็จะมีค่าตรวจวัดที่เราสามารถตรวจวัดค่าต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตนะคะ หรือความดันเลือด หรือแม้แต่ในเรื่องของค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ ก็สามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะในการตรวจวัดค่าได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในความสำคัญโดยทั่วไปนะคะสำหรับออกซิเจน saturation นี้นะคะ หรือค่าความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดของเราค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อย นะคะ ก็จะมีค่าตามนี้ค่ะ ดังนั้นค่ะในยุคปัจจุบันในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ถูกไหมคะ เราก็สามารถที่จะมีการเช็คค่าความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดของเรา และมีการแปลค่าออกมาได้นะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามค่านี้ของเรามีค่าต่ำกว่า เก้าสิบ ลงมาค่ะ ก็จะส่งผลนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ หรือเป็นอาการบ่งชี้ส่วนแรกค่ะ ที่จะสามารถได้ทราบเกี่ยวกับความผิดปกติในร่างกาย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มีค่าความสำคัญอย่างไร ในกรณีที่มีค่าความเข้มข้นของออกซิเจนเนี่ยในเลือดมีค่าต่ำกว่า เก้าสิบ ค่ะ ค่ะ และจากในภาพด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ในการตรวจวัดค่าความเข้มข้นของค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ ซึ่งก็ง่ายมากเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์นี้ค่ะ เราก็จะเรียกว่าออกซิมิเตอร์นะคะ ซึ่งก็จะสามารถให้ค่านะคะ ในเรื่องของการเต้นของชีพจร แล้วก็รวมถึงค่าความเข้มข้นของค่าออกซิเจนในเลือดของเราด้วยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของนิ้วชี้หรือหรือส่วนของนิ้วกลางนะคะ เป็นตัวหลักในการที่จะมีการใส่เข้าไปในในอุปกรณ์นี้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็ราคาในท้องตลาดปัจจุบันนะคะ ก็ราคาสามารถจับต้องได้นะคะ ในราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะคะ ดังนั้นครอบครัวใดหรือท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ นำนำมาใช้เป็นอุปกรณ์นะคะ ในการที่จะตรวจวัดสุขภาพของบุคคลในครอบครัวของท่านได้ค่ะ หรือถ้าใครที่มีการใส่นะคะนาฬิกาดิจิตอลอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์นี้ค่ะได้เลยเนาะในเรื่องของการที่จะนำไปตรวจวัดนะคะ ในค่าต่างๆ ซึ่งก็สามารถทำทำงานได้อย่างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะคะ ความดันโลหิตหรือแม้แต่ความเข้มข้นของค่าออกซิเจนในเลือดก็สามารถที่จะตรวจวัดได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าหลังจากที่วัดค่าออกมาแล้ว อ่าอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่เราได้มีการใช้อุปกรณ์ในการตรวจค่าความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดแล้วนะคะ ถ้าผลออกมาค่าออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยนะคะมันต่ำเนาะหรือมีปริมาณจำนวนน้อยนะคะ ถามว่าร่างกายของเราเนี่ยจะส่งผลหรือมีอันตรายอย่างไรเนาะ ดังนั้นนะคะในศัพท์ภาวะในเรื่องของการแพทย์เนาะเราอาจจะพูดได้ว่าเข้าสู่สภาวะพร่องออกซิเจนนะคะ หรือภาษาชาวบ้านก็คือปริมาณความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีปริมาณต่ำกว่าปกตินะคะดังนั้นร่างกายแน่นอนเนาะก็จะมี ในเรื่องของการตอบสนองนะคะในการที่จะรักษาระดับออกซิเจนนะคะไม่ให้มันลดต่ำลงดังนั้นเราก็จะรู้สึกว่าในช่วงนั้นนะร่างกายเนี่ยก็จะมีการหายใจที่เร็วขึ้นนะคะหรือหัวใจมีการ เต้นเร็วเต้นแรงเกิดขึ้นเนาะดังนั้นโครงสร้างนั้นนะคะก็จะส่งผลทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีการทำงานหนักเพื่อที่จะสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีอัตราในการเต้นเร็วขึ้นนะคะอ่าหรืออาจจะส่งผลเนาะถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้นะคะหรือร่างกายมีปริมาณค่าออกซิเจนในเลือดต่ำก็จะส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงนะหรือมีภาวะที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยขึ้นมาจากในภาวะที่มีค่าออกซิเจนในเลือดต่ำด้วยนะคะอ่าหรือบางคนถ้าเป็นไปมากกว่านั้นนะหรือค่าออกซิเจนนะคะในเลือดเนี่ยต่ำมากๆก็จะสามารถสังเกตได้จากสีผิวนะคะหรือสีริมฝีปากก็จะดูคล้ำเขียวลงไปเนาะหรืออาจจะ ท้ายคลิปนี้ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงหมั่นตรวจนะคะความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดของเราก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าร่างกายของเรามีสุขภาพแข็งแรงอย่างไรบ้างค่ะยังไงคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Knowsci by Miss หมูนะคะ อี พี หน้าจะมีเกร็ดความรู้ทางวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ